สวัสดีจ้าแม่ออมสินจ้าทักทายเช้าวันหยุดวันอาทิตย์ที่ 8 มกราคมนะคะ ทุกคนก็มาอัปเดตข้อมูลข่าวเกี่ยวกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและรายงานราคาทองคำประจำวันนี้ ภาพรวมราคาทองคำตลอดทั้งสัปดาห์พบปรับตัวขึ้นราว 2.4% เป็นการปรับตัวขึ้นมากที่สุดในรายสัปดาห์ โดยได้รับแรงหนุนจากการอ่อนค่าของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐ และการคาดการณ์ที่ว่าเฟดจะชะลอการปรับขึ้นดอกเบี้ย หลังการเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจของสหรัฐที่บ่งชี้ถึงภาวะเศรษฐกิจที่หดตัวลงและภาวะเงินเฟ้อสหรัฐได้ผ่านจุดสูงสุดแล้ว ภาพรวมเงินบาทตลอดทั้งสัปดาห์ต้นสัปดาห์เคลื่อนไหวที่บริเวณ 34 บาทต่อ 1 ดอลลาร์ ปลายสัปดาห์แข็งค่าขึ้นหลุดระดับ 34 บาทต่อ 1 ดอลลาร์สู่ระดับ 33.73 บาทต่อ 1 ดอลลาร์ เป็นปัจจัยลบต่อทองในประเทศ สัปดาห์หน้า 9-13 มกราคมมีรายงานข้อมูลเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐให้ติดตามไม่มาก แต่เป็นข้อมูลสำคัญที่เฟดให้ความสำคัญ และจับตาเป็นพิเศษคือดัชนีราคาผู้บริโภค CPI ซึ่งเป็นมาตรวัดเงินเฟ้อจากการใช้จ่ายของผู้บริโภคประจำเดือนธันวาคม นอกจากนี้ติดตามการเปิดเผยดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคของมิชิแกนนะคะ ประจำเดือนมกราคมจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์ และติดตามถ้อยแถลงของนายเจอโรมพาเวลประธานธนาคารกลางสหรัฐเฟดราคาทองคำทางเทคนิคยังคงเป็นแนวโน้มทิศทางขาขึ้น ระยะสั้นมีแนวรับแรกอยู่ที่บริเวณ 1,845 ดอลลาร์และ 1,830 ดอลลาร์ หากหลุดแนวรับดังกล่าวจะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ 1,820 ดอลลาร์ ด้านแนวต้านแรกอยู่ที่บริเวณ 1,870 ดอลลาร์และ 1,885 ดอลลาร์ หากผ่านขึ้นไปได้จะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ 1,900 ดอลลาร์ การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนสำหรับราคาทองวันนี้นะคะ ซึ่งวันนี้เป็นวันอาทิตย์ไม่มีการประกาศราคาออกมาจากสมาคมค้าทองคำจะใช้ราคาของวันเสาร์ที่ผ่านมา ทองคำแท่ง 96.5% รับซื้อ 29,650 บาท ขายออก 29,750 บาท ทองรูปพรรณ 96.5% รับซื้อ 29,122 บาท 36 สตางค์ ขายออก 30,250 บาท ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำแม่ออมสินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ต้องรอติดตามนะคะว่าสัปดาห์หน้านะคะจะเป็นยังไงบ้างแม่ออมสินก็จะมาอัปเดตให้รับชมรับฟังนะคะ พร้อมข้อมูลข่าวที่เกี่ยวข้องกับทองคำและรายงานราคาทองในทุกๆวันนะคะ คุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างนะคะ ก็สามารถแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้นะคะ และยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่ออมสินด้วยนะคะ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่แม่ออมสินนำเสนอในทุกๆวัน ขอบคุณทุกการติดตามและรับชมแล้วพบกันใหม่ขอบคุณค่ะ